เริ่มนะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ UK Auto Center เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะ กับ Mini Cooper S ค่ะ รุ่นเปิดประทุน Convertible ค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ที่ UK Auto Center ค่ะ โมเดล 2016 วิ่ง 20,000 กันนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยค่ะ สำหรับหลังคานะคะจะเป็นหลังคาที่เป็นลายธงชาติอังกฤษด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ จะดูเท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับภายในนะคะ ก็จะเป็นภายในที่ค่อนข้างใหม่มากๆนะคะสำหรับออปชันเนี่ยจะเป็นออปชันที่ full มากๆเลยนะคะสำหรับ พวงมาลัยนะคะจะเป็น multifunction ค่ะ หน้าจอนะคะ มาพร้อมกับ หน้าจอนะคะที่เป็นสไตล์แบบมิกกี้เมาส์ด้วยนะคะ เชื่อมต่อเครื่องเสียงนะคะที่ เชื่อมบลูทูธทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ แล้วเครื่องเสียงค่อนข้างเพราะมากๆค่ะ ให้ฟังสดๆเลยนะคะ เป็นเครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องตัวรถนะคะก็ ขับสนุกมากๆ แล้วก็ค่อนข้างแรงมากๆในรุ่นนี้ เบาะข้างในค่อนข้างเนียบมากๆนะคะ จะเดินด้ายสีครีมด้วยนะคะ เป็นสเปคจากโรงงาน BM เลยค่ะ รุ่นนี้อย่างที่บอกย้ำกันอีกครั้งนะคะ ใหม่ป้ายแดงเนี่ย 3 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ วันนี้ซื้อไม่แพงแล้วนะคะที่ UK Auto Center ค่ะ ดาวน์เพียงแค่190,000เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันบ้างที่จุดเด่นเลยนะคะ รุ่นนี้ Navigator จะเป็น Navi ไทยด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นรถศูนย์ค่ะ ส่วนนอกจากนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Head Up Display นะคะ ก็จะสามารถบอกถึงกิโลนะคะ ว่าเราขับกี่กิโลแล้วนะคะ ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่บอกหมดเลยนะคะ เป็น Head Up